รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะเชิญรับชมข่าวค่ะ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจัดการประชุมสำรวจข้อมูลผู้เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อจัดทำโครงการบ้านมั่นคง ชมรมผู้สูงอายุชุมชนจอกจอจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจัดโครงการกินข้าวเล่าเรื่องถนนปลอดภัย Save ไทย Save Road สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจัดการประชุมเพื่อสำรวจข้อมูลผู้เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อจัดทำโครงการบ้านมั่นคงค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจัดประชุมตัวแทนผู้นำชุมชนในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยโครงการบ้านมั่นคงโดยนางมณีพันธ์โคตรบุตรประธานโครงการบ้านมั่นคงแม่สอดเป็นประธานในที่ประชุมและมีประธานชุมชนประธานชมรมผู้สูงอายุประธานอาสาสมัครสาธารณสุขและประธานกลุ่มสตรีแม่บ้านทั้ง ยี่สิบ ชุมชนเข้าร่วมรับฟังข้อชี้แนะและวัตถุประสงค์ในโครงการบ้านมั่นคงอำเภอแม่สอด โดยมีนางสาวฟ้าใสศิรประภาและนางนงลักษณ์รอดฉ่ำเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจในข้อเกี่ยวข้องของโครงการบ้านมั่นคงแม่สอดตามที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนได้รับความคิดเห็นจากคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินโครงการบ้านมั่นคงซึ่งเป็นโครงการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยในชุมชนแออัดที่เน้นให้องค์กรชุมชนเป็นแกนหลักในการพัฒนาและหน่วยงานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเป็นกลไกสนับสนุนโครงการบ้านมั่นคงที่ไม่ได้มองเฉพาะการสร้างบ้านแต่เป็นการสร้างชุมชนอย่างบูรณาการและจากการที่ทุกภาคส่วนและองค์กรในท้องถิ่นเครือข่ายชุมชนองค์กรชุมชนต้องตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวและเล็งเห็นถึงรูปแบบการพัฒนาภายใต้แนวคิดและหลักการของโครงการ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนจอกจอจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลแม่สอด จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนมิถุนายน ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ ณ ที่ทำการชุมชนจอกจอ เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยนางอับสรดวงใจ ประธานผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ และนายวิชัยใจเหล็กประธานชุมชนจอกจอ ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ นางบัวไหลบุญทรง รองประธานผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนายอนันต์จีคีรี ที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าวันนี้ ได้มีกิจกรรมตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมนันทนาการ รวมทั้งพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป ในวันนี้นางสาว ยานิสรา ปินตานาเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดได้มาให้ความรู้เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง พร้อมนำออกกำลังกายในท่ากายบริหารสำหรับผู้สูงอายุนายวิชัยประธานชุมชนจอกจอชี้แจงโครงการบ้านมั่นคง เพื่อที่อยู่อาศัยแก่ผู้เดือดร้อนในชุมชน ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
หนึ่งหญิง สองชาย อาจใครเหลือบันดาลใจแท้ไม่ต้องการน้องชายสิมา เปรี้ยง อ่าฝนตกฝนตก
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จัดโครงการกินข้าวเล่าเรื่อง ถนนปลอดภัย เซฟไทย เซฟรถค่ะ ณ อาคารกองร้อยอาวุธเบาที่สอง ค่ายวชิรปราการ รสิบสี่ พันสอง อำเภอเมืองจังหวัดตาก บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จัดโครงการกินข้าวเล่าเรื่อง ถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัย เซฟไทย เซฟรถโดยพันโทพงศธรนิพยะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบสี่ เป็นประธานในการเปิดโครงการ วิทยากรในการให้ความรู้โดยนายสมชายสุดสนอ ผู้อำนวยการฝ่ายสินไหมทดแทน นางสาวเนตรนฤทธิ์แก้วป้องปก ผู้จัดการสาขาตาก และนางสาวนันทยาอธิดา ผู้จัดการสาขาย่อยแม่สอด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ โดยในการจัดโครงการในครั้งนี้ ได้มอบอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารค่ายวชิรปราการ รสิบสี่ พันสอง เพื่อใช้ในการช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมาตราสิบทวิของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ การให้บริการเกี่ยวกับการรับเรื่องร้องขอ และการจ่ายค่าสินไหมทดแทน แก่ผู้ประสบภัยจากรถ นอกจากนี้มติคณะรัฐมนตรีให้จำหน่ายประกันภัยตามพระราชบัญญัติ เฉพาะรถจักรยานยนต์ รวมถึงการทำภารกิจต่างๆ ตามที่สำนักงานกองทุนทดแทน ผู้ประสบภัยได้มอบหมาย ซึ่งได้เน้นย้ำถึงการบริการด้านสินไหมทดแทน ที่สามารถนำจ่ายให้แก่ผู้สูญเสีย ให้ได้รับค่าสินไหมทดแทนให้เร็วที่สุด ไม่เกิน สาม วัน หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ใช้บริการ หากมีข้อสงสัยสามารถปรึกษาได้ที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายชัยวัฒน์ วิทิธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่ ห้า ณ ห้องประชุมสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งเป็นการประชุมประจำเดือนของทุกๆเดือน ของคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก เพื่อการรับทราบกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านมาของคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากและสมาชิก อีกทั้งยังร่วมกันแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของสมาชิก ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านจัดหางานจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมและมอบแนวทางนโยบาย การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว อีกทั้งยังมีวิศวกรโครงการ นางสาวทยานุช รอดเจริญ แนะนำโครงการการจัดตั้งศูนย์เผยแพร่ แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม โดยสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมและผู้จัดการ ทีมผู้ประกอบการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน นายชัยพิสิทธิ์โคสิพิพัฒน์ แนะนำการให้บริการด้านต่างๆ ของธนาคารกสิกรไทย โดยมีผู้เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ประมาณ ห้าสิบ ท่าน หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวการซีรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလေးကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်။
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ต่อไปถ้าเราจะไป เมืองมันทะเล มันทะเล เมืองมันทะเลก็พม่าออกเสียงว่าสำเนียงพม่าว่ามันทะเล มันทะเล หรือถ้าใช้ชื่อแบบย่อๆก็มันเลมันเล คนมันทะเลเองนี้ เขาไม่ได้ เรียกชื่อเมืองแบบเต็มๆไม่ได้ไม่ได้ชื่อเรียก แบบมันทะเลนะถ้าชาวมันทะเลก็ออกเสียงว่ามันเลมันเลนะแต่เดี๋ยวนี้เราคนไทย ก็ออกเสียงแบบเต็มๆก็ได้ว่าถ้าเราจะไปเมืองมันทะเลก็บอกว่า มันทะเลตัวแหมมันทะเลตัวแหมมันทะเลตัวแหมหรือว่ามันเลตัวแหมมันเลตัวแหมมันเลตัวแหม ต่อไปถ้าเราจะไปหงสาวดี คนไทยทุกคนรู้จักอยู่ว่าเมืองหงสาวดีแต่เดี๋ยวนี้เมืองนั้นเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อ บะโก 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 สำเนียงนี้ ภาษาพูดนะ แต่ ถ้าเราออกเสียงตามตัวสะกดก็แปคูแปคูแต่ตัวนี้เราจะเอาแต่ภาษาพูดว่าบะโก บะโก แปลว่า คนไทยที่รู้จักอยู่หงสาวดีนะ ก็เลยลองก็ตอบว่า บะโกตัวแหมบะโกตัวแหมจะไปหงสาวดีแปลว่าจะไปหงสาวดีบะโกตัวแหมบะโกตัวแหมต่อไป ต่อไปถ้าเราจะไป เหมือน เจดีย์ทะเล คนไทยตั้งชื่อหมายว่าเจดีย์ทะเล ก็ พม่า ที่มีอยู่เมือง พุกำคนไทยออกเสียงว่าพุกำพม่าก็บอกว่าบะกัน บะกัน บะกันเสียงบอกไปไหมนะ บะกันบะกัง เราก็ติดเราก็เลยตอบว่าบะกันตัวแหม บะกันตัวแหม บะกันตัวแหมบะกันตัวแหม แล้วต่อไป ที่พม่ามีอยู่ทะเลสาบใหญ่ ชาว เรียกว่าชองอันเล ชื่อชื่อทะเลสาบมันชื่ออันเล อันเลคนพม่าออกเสียงว่าอินเล อินเล อินเลนะ ชาวบ้านนั้นอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ มีชื่อเสียงทางด้าน ในทั่วโลกมีอยู่ที่เดียวหรือเปล่าไม่รู้ เวลาพายเรือ ก็พายด้วยเท้า พายด้วยเท้า มีที่เดียวนะ เราก็เลยตอบว่าถ้าเราจะไป อินเลก็ ใช้ สำเนียงคนพม่าก็บอกว่า อินเลตัวแหม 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 แล้ว ต่อไปนะ คนไทยที่ชอบไปกราบเจดีย์พระธาตุเองแขวนนะ พระธาตุเองแขวน เจดีย์พระธาตุเองแขวนนั้นอยู่ใน จังหวัดมอน จังหวัดมอนนะ เจดีย์พระธาตุเองแขวนนั้นคนพม่าเรียกว่า ใจทีโย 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 ถ้าเราใส่คำว่าเจดีย์ก็ ภาษาไทยเจดีย์ออกเสียงว่าเจดีย์คนพม่าว่าเซดีเซดีเซดี ก็เลยลอง ก็เลยลองตอบว่า ใจที่โยเซดีตัวเม ใจที่โยเซดีตัวเม ใจที่โยเซดีตัวเมแปลว่าจะไปพระธาตุเองแขวน จะไปพระธาตุเองแขวนจะไปพระธาตุเองแขวนภาษาพม่าว่า ใจที่โยเซดีตัวเมใจที่โยเซดีตัวเมอันนี้ ลองใช้ ลองใช้ ลองใช้คำว่าเจดีนะแล้วก็อีกอีกมีอยู่อีกคำหนึ่งว่า พญา <coughs> พญา พญาหมายถึงพุทธเจ้านะ เราก็เลยตอบว่าใจที่โยพญาตัวแม่ ใจที่โยพญาตัวแม่ใจที่โยพญาตัวแม่
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศ โรงเรียนบ้านห้วยกะโหลก เรื่อง สอบราคาซื้อเครื่องดนตรีดุริยางค์และชุดนักดุริยางค์ด้วยโรงเรียนบ้านห้วยกะโหลก มีความประสงค์จะสอบราคาซื้อเครื่องดุริยางค์และชุดนักดุริยางค์โดยมีกำหนดยื่นซองสอบราคา ตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เว้นวันหยุด ณ โรงเรียนบ้านห้วยกะโหลก กำหนดเปิดซองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องธุรการ ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โรงเรียนบ้านห้วยกะโหลก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดิน อำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปากจำนวน หนึ่งหมื่นสาม มพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่นการล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะหากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคนหากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปาก ต้องรีบแยกออก และให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็ว และดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง